สวัสดีครับ คลิปนี้พาดู Honda City นะครับรถเข้าใหม่นะครับ กับที่นี่บริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถยนต์มือ2นะครับ เจ้าคันนี้เป็นรถเก๋งซีดานนะครับ 4 ประตูนะครับ รุ่น 1.5S นะครับ รุ่น 1.5S สภาพสวยๆนะครับ ภายนอกนะกับสีเทาแบบนี้นะครับ รวมๆสวยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของล้อนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ซึ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อ Mac TE 37นะครับ กับยาง ขนาด 19555 ขอบ 15 นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะรวมๆสภาพสวยกันเลยทีเดียวนะครับ กับภายนอกนะครับ นะไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้มนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้นะ บริเวณนี้นะครับ นะสภาพสวยๆนะครับ นะแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ สวยๆนะครับสำหรับดีไซน์ของ Honda City โฉมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ กุญแจจะเป็นลักษณะรีโมทแบบนี้นะครับ นะฮะ เราเข้าไปดูกันนะครับสำหรับในส่วนภายในนะครับ จะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะครับแผงควบคุมประตูนะครับ เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ นะซอกในสวยๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ จะได้ลักษณะเป็นเบาะผ้านะครับ แบบนี้นะครับ นุ่มๆแน่นๆนะครับ ไม่มีขาดเย็บเก็บงานใดๆนะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มอีคอนนะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ นะมีการเลื่อนถลายให้นะครับ พวงมาลัยนะ เป็นแบบ3ก้านนะครับ จับกระชับมือนะครับ เป็นพวงมาลัยยางนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ดูสบายตานะครับ เรียบง่ายแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวอักษรดิจิตอลสีขาวนะครับ แบบนี้นะฮะ นะคันนี้รถปี 2018 นะครับ ไมล์วิ่งอยู่แค่ 100,000 ถ้วนๆเท่านั้นเองนะครับ นะ คอนโซลสวยๆนะครับ คอนโซลสวยๆนะสำหรับ Honda City นะครับ นะชุดเครื่องเล่นนะครับ วิทยุจะเป็นแบบนี้นะครับ นะกับแสงไฟสีขาวๆนะครับ แล้วก็เกียร์เจ้าคันนี้เป็นเกียร์ ออโต้นั่นเองนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นะตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับ แบบนี้นะครับ สะดวก นะมีชุดเอกสารคู่มือให้นะครับ มีชุดเอกสารคู่มือให้ ครบๆนะครับ ครบๆนะ หลังคาสวยนะครับหลังคาสวยนะสะอาดแบบนี้นะครับ นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็กว้างๆนั่งสบายๆนะครับเป็นเบาะผ้านุ่มๆสวยๆสภาพดีกันแบบนี้เลยนะครับนั่งสบายๆนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมากับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ117 แรงม้านะครับกับเครื่อง4สูบเบนซิน VTEC แบบนี้นะครับนะ ห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับปี 18 นะครับ ใครที่สนใจนะมองหารถ ค่าย Honda นะครับขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะครับสวยๆสภาพดีแบบนี้ลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ นะปีใหม่ๆวิ่งยังไม่เยอะนักนะครับนะถือว่าโอเคเลยน่าใช้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับทุกอย่างสวยนะครับสำหรับในส่วนของฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องนะครับ นะก็มีรับประกันให้นะครับหลังการขายนะตามเงื่อนไขบริษัทนะครับนะฮะทีนี้ในส่วนของราคาค่าตัวนะครับ นะจะมีแจ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับและโปรโมชั่นนะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูคันจริงกันได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามนะ เบอร์โทรนะครับ 0982822435 นะครับ 0982822435 ฝากเจ้า Honda City คันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ